มาค่ะ วันนี้แม่ฝนจะพาทำแตงไทยน้ำกะทิปั่น เมนูนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับช่วงหน้าร้อนแบบนี้ เป็นเมนูที่หวานเย็นชื่นใจฉ่ำๆแบบช่างเหมาะเจาะอะไรเบอร์นี้ทุกคน ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกแม่ฝนก็จะเตรียมแตงไทย เลือกแบบแก่จัดๆนะคะ ยิ่งผิวแตกยิ่งดีค่ะ แล้วยิ่งมีกลิ่นหอมนะ จะได้เนื้อแตงไทยที่ดีมากๆ ต่อไปตั้งกระทะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 250 กรัม แล้วก็หัวกะทิ 250ml ค่ะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่ใบเตยลงไป ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ รอให้น้ำตาลละลายเสร็จก็รอให้เย็นค่ะ พอน้ำกะทิของเราเริ่มเหนียวข้นดีแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้แล้วทุกคน ต่อไปเราก็จะไปเตรียมแตงไทยกันแล้วนะ แม่ฝนใช้ที่ตักให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้จะได้เพิ่มความสวยงามแล้วก็ความน่ากินเข้าไปอีก พอตักแบบนี้แล้วเราก็จะพักไว้ก่อน แต่ถ้าใครไม่มีปุ๊บก็ไม่ต้องกังวลค่ะ หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมก็ได้ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็ไม่ต้องทิ้งนะ เพราะว่าเราจะนำส่วนนั้นเนี่ยไปปั่นกับน้ำแข็งนั่นเองอ่ะ ต่อไปจะไปเริ่มปั่นกันละ แม่ฝนก็จะใส่น้ำแข็งลงไปในโถ ตามด้วยน้ำกะทิที่เราเคี่ยวไว้เมื่อสักครู่ ปั่นให้น้ำแข็งของเรานั้นเนื้อเนียนละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อแตงไทยลงไป ปั่นอีกครั้งหนึ่งให้ทุกอย่างเข้ากันดี ถ้าใครชอบน้ำผึ้งใส่ลงไปด้วยก็ได้ค่ะ เพิ่มความหอม หรือจะใส่นมสดเพิ่มก็ได้นะ ไม่ว่ากัน พอได้เสร็จแล้วเราก็เทใส่ถ้วยค่ะ แล้วแม่ฝนก็จะตกแต่งด้วยแตงไทยที่เราตักเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ทุกคนดูสิหน้าตาดีมากๆเลย แล้วก็ได้ความแบบว่าความหวานความเย็นแล้วก็เหมือนเราทานน้ำกะทิขนมหวานประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ จะบอกว่าช่วงนี้แตงไทยออกเยอะเมนูนี้อย่าพลาดนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยลองต้องลองแล้วค่ะ คลิปหน้าแม่ฝนจะพาทำเมนูอะไร ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่จ้า